ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อทองเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เกิดณบ้านหัวนา อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน หลวงพ่อบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบเอ็ด ปี ท่านได้ติดตามพระมงคล พรหมเกศา เข้าไปศึกษานักธรรมตรีโทเอกในตัวเมืองน่าน และได้ฝากตัวเข้าเป็นลูกศิษย์ครูบาขติวัดท่าล้อ ซึ่งตอนนั้นครูบาขติท่านกำลังอาพาธ ท่านได้รับใช้ครูบาขติ แม้อุจจาระปัสสาวะหลวงพ่อก็ไม่เคยรังเกียจ จนเป็นที่รักเอ็นดูของครูบาขติยะ ซึ่งท่านก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้และวิชาอาคมต่างๆให้ และได้เริ่มเรียนวิชากรรมฐานต่างๆ จากครูบาขติยะ และครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน ทางด้านชื่อเสียงของหลวงพ่อทองวัดน้ำพาง หลังจากมีการออกเหรียญรุ่นแรก ซึ่งสร้างโดย สภ.อำเภอแม่จริม ได้สร้างประสบการณ์ปรากฏแก่ชาวแม่จริม จนเป็นชื่อเสียง หลวงพ่อเป็นที่รู้จักในจังหวัดน่าน ถึงขนาดถ้ามีงานปลุกเสกวัตถุมงคลในจังหวัดน่าน หลวงพ่อต้องได้รับนิมนต์ในการปลุกเสกพระเครื่องทุกครั้ง ในการปลุกเสกพระเครื่องของหลวงพ่อท่านจะบอกว่า ท่านจะทำการนั่งปลุกเสกระยะเวลาเท่าไหร่ เมื่อครบระยะเวลาที่หลวงพ่อท่านบอก ท่านออกมาทันทีโดยไม่ต้องใช้นาฬิกา เคยมีหลายคนลองจับเวลาดู ปรากฏว่าเป็นจริงตามนั้น หลวงพ่อท่านปฏิบัติกรรมฐาน นอกจากนั้นท่านยังเคยเป็นแพทย์แผนโบราณ ซึ่งชำนาญการใช้สมุนไพรอีกด้วย นอกจากนั้นหลวงพ่อยังเคยเรียนวิชาตำราโบราณจากครูบาขัตติยะวัดท่าล้อ ซึ่งชาวเมืองน่านยกให้เป็นหนึ่งในพระอรหันต์เมืองน่าน ท่านยังมีความเมตตาเป็นกันเองกับญาติโยมทุกคน กิจวัตรที่ท่านทำทุกวันคือ นั่งสมาธิตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาประมาณ สิบ ชั่วโมง เป็นประจำทุกวัน มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนั่งสมาธินานผิดปกติ จน แปดโมงเช้าท่านก็ยังไม่ออกจากสมาธิ จึงได้ไปเคาะประตูเรียกท่าน ท่านก็เดินออกมายิ้ม และพูดว่า เผินไปหน่อย หลวงพ่อท่านสามารถล่วงรู้อดีต และสามารถถอดดวงจิตไปยังที่ต่างๆได้ และเคยมีญาติธรรมได้นำวัตถุมงคลไปให้หลวงพ่อช่วยปลุกเสก โดยใส่กล่องห่อไว้อย่างดี แต่หลวงพ่อท่านสามารถบอกได้ว่าภายในกล่องนั้นคืออะไร ซึ่งชาวเมืองน่านยกให้เป็นหนึ่งในพระอรหันต์เมืองน่านอีกรูปหนึ่ง หลวงพ่อทองหรือพระครูวิทิตนันทเวชได้มรณภาพลงโดยอาการอันสงบที่โรงพยาบาลแม่จริม สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี เจ็ด เดือน ยี่สิบสี่ วัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่